ต้องขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่พูดไม่ได้
เพราะเรา3คนก็ได้มีโอกาสไปด้วยคือไม่พลาด
ใช่ครับ
นี่
แน่นอน
ไม่พลาดครับ
ไม่พลาดอยู่แล้ว
หมากคิม The Wedding ครับนี่รวบรวมภาพบรรยากาศมาให้ได้ดูกันด้วยนะฮะพาไปดูกันเลยดีกว่าโหเป็นยังไงฮะ
ครับ
เทพนิยายอ่ะ
เนาะประทับใจมากสุดๆเลย
มันคือความฝันโอ้โหแล้วแบบ
เออ
มันคืองดงามมากๆจริงๆแล้ว
คือ มาก
ทุกๆคนแบบติดตามคู่นี้มาตั้งแต่ต้นนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เห็นเล่นละครด้วยกันเริ่มรู้จัก่
รู้เลย ใช
ใช
กัน
เห่มือนเทพนิยายอ่ะคือสวยหล่อแบบสมศักดิ์ศรีทั้งคู่มากเลยฮะ
และ ใช่แล้วนะครับเป็นวิวาห์ที่ประเทศไทยนะครับเพราะหลายท่านทราบอยู่แล้วว่ามีจัดที่อิตาลีมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รับชมวิดีโอ presentation ที่อิตาลี
อ่า
โอ้โหน้ำตาไหลนะฉันร้องไห้แบบ
บอกเลยว่าคุณแบรี่เขาบอกเป็นผู้กำกับเลยนะอันนั้นนะเออ
<laughs> เออ
ใช่เป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักแล้วก็อบอวลไปด้วยความรักเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะครับจะบอกว่า
ครับ
อืม
ใครที่ได้เห็นรูปนะฮะจะเห็นว่าโอ้โหข้างหลังเป็นกุหลาบล้วนๆนำเข้ามากว่า10,000 ดอก
โอ้โหนี่เนี่ย
นะครับแล้วก็ยัง มีดอกไฮเดรนเยียอีก 5,000 ช่อนะครับเรียกได้ว่าอลังการไม่แพ้งานที่อิตาลีเลยนะฮะและยังได้รับเกียรติจากคุณ ประวิตรมาลีนนท์นะครับคุณหลีอรัญญานะครับคุณอาร์มวิบูลย์แล้วก็
ครับ ครับ อืม
อืม
เราทั้ง3คนมีแจ็คกี้ด้วย
ใช่แจ็คกี้ด้วย
แม่นางแจ็คกี้อีกคน
แจ็คกี้นี่
นี่ฮะนี่
ที่มา
โอ
เราถ่าย
วินลง
้
กับบอสเราถ่ายกับบอส
story ไป
ถ่ายกับบิ๊ก
เราครับ
ใช่
บอสนะคะ
เนี่ยแจ็คกี้หายไปไหนนะฮะ
ยังไม่มาแต่ตอนผมกลับเขายังอยู่นะ
เออ อยู่ปิดงาน
พี่มาวินพูดเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึง after party
โอ้โหมันมาก
มันมาก
ไทเทเนียมนะครับโอ้โ
ถูกต้องแล้ว
นี
ห
นะครับแล้วก็คือแบบบ่าวสาวคือจัดเต็มมาก
่
เต็มมากครับ
คือเขาจัดเต็มในทุกๆองค์ประกอบเลยนะครับเพื่อให้ผู้ที่ไปร่วมงานเนี่ยได้รับความสุขให้มากที่สุดเลย
ใช่ครับ เด็ดมากๆครับ
ใช่แล้วนะครับนี่แหละฮะกับความพิเศษก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้รับชมกันนะครับ
ค่ะยินดีด้วยอีกครั้งนะคะทั้งคู่เลย
ครับ ใช่ครับ